สวัสดีครับเพื่อนวันนี้นะครับผมพามาดูการ test เกมของเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้นะครับราคา 19,900 บาทนะครับเดี๋ยวสเปคนะครับผมขึ้นให้ดูนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนนะว่าพอเล่นเกมแล้วเนี่ยมันจะเล่นได้แรงแค่ไหนนะครับเพื่อนเดี๋ยวไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆเครื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่าแรงคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับในงบ 19,900 บาทเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะใครหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่ามีแค่เครื่องเดียวนะครับเพื่อนนะฝากไว้ด้วยครับร้าน TC Computer ครับผม